ถ้าคิดจะซื้อเฟอร์นิเจอร์สักชิ้น เราจะคิดถึงแบรนด์อะไรกันบ้าง เชื่อว่าหนึ่งในตัวเลือกที่ผุดขึ้นมา ต้องมี Index Living Mall เพราะหากอยากได้เฟอร์นิเจอร์ที่มีคุณภาพ ราคาสมเหตุสมผล รวมถึงความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Index Living Mall สามารถตอบโจทย์นี้ได้ อย่างไรก็ตามด้วยการแข่งขันที่เข้มข้นในตลาดเฟอร์นิเจอร์บ้านเราทำให้มีคู่แข่งทั้งรายเล็ก รายกลาง และรายใหญ่ รวมถึงผู้เล่นจากต่างประเทศ ที่ทุ่มเทเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาด และที่สำคัญนั้นบางรายมาพร้อมกับการถาโถมสินค้าราคาถูกเข้ามาในตลาด หลายคนอาจสงสัยนะคะว่าแล้ว Index Living Mall ใช้กลยุทธ์อะไรในการรักษาความเป็นเบอร์หนึ่งและยังคงอยู่ในใจลูกค้าเสมอมาได้ รู้หรือไม่ว่าจุดเริ่มต้นของ Index Living Mall เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก มาจากการทำธุรกิจเก้าอี้พับสีแดงขาเหล็ก ภายใต้แบรนด์คราว ซึ่งธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จอย่างมาก จนบ้านเกือบทุกหลังต้องมีเก้าอี้พับสีแดงของบริษัทเอาไว้ใช้งาน ต่อมาบริษัทได้ขยายสู่ธุรกิจค้าปลีกสินค้าเฟอร์นิเจอร์ ของใช้ของตกแต่งบ้าน และบริการเรื่องบ้านครบวงจร จนกลายเป็นเบอร์หนึ่งของวงการนี้ในประเทศไทยในปัจจุบัน และในปัจจุบันนะคะ Index Living Mall นั้นได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือว่า Market Cap สูงกว่า เก้าพัน ล้านบาท มีสาขาแบบ Standalone สามสิบเอ็ด สาขา ครอบคลุมหัวเมืองใหญ่ทั่วประเทศไทย ซึ่งสาขาที่ สามสิบสอง กำลังจะเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ รวมถึงมีตัวแทนจำหน่ายตามหัวเมืองรองทั่วประเทศ นอกจากจะจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ให้กับผู้บริโภคทั่วไปแล้ว Index Living Mall นั้นก็ยังมีการดำเนินธุรกิจในรูปแบบของ บี ทู บี หรือว่าลูกค้าภาคธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าในรายโครงการ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทย รวมไปถึงลูกค้าประเภท โอ อี เอ็ม ก็คือสั่งผลิตแล้วก็จำหน่ายไปยังต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น แคนาดา และสิงคโปร์และในปัจจุบันนี้นะคะ บริษัทก็ยังมีร้านค้าแฟรนไชส์ Index Living Mall ในต่างประเทศทั้งหมดอีก สิบหก สาขา อยู่ใน แปด ประเทศ นั่นก็คือเวียดนาม อินโดนีเซีย กัมพูชา ลาว พม่า เนปาล มาลดีฟ และปากีสถาน รวมถึงยังมีแผนขยายร้านค้าแฟรนไชส์เพิ่มเติมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในประเทศเวียดนามและอินโดนีเซีย และนอกจากช่องทางออฟไลน์แล้วก็ยังมีอีกช่องทางที่น่าสนใจ นั่นก็คือช่องทางออนไลน์ ซึ่ง Index Living Mall นั้นก็มีแพลตฟอร์มหน้าร้านออนไลน์ของตัวเอง รวมไปถึงมีการขายออนไลน์ผ่าน Marketplace ชั้นนำต่างๆ โดยบริษัทนั้นมียอดขายออนไลน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เติบโตสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เติบโตต่อเนื่องถึง แปดสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ จนมียอดขายแตะระดับ หนึ่งพัน ล้านบาท ทำให้บริษัทนั้นมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มสินค้าเฟอร์นิเจอร์ and Home Decoration ในช่องทาง Marketplace ชั้นนำต่างๆ นับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เป็นต้นมา ซึ่งกลยุทธ์สำคัญที่ทำให้ Index Living Mall ประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือ ข้อแรก การมีทีมพัฒนาสินค้าและโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง ทำให้สามารถพัฒนาสินค้าให้มีดีไซน์ที่สวยงาม เหมาะสมกับการใช้งาน และตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงธุรกิจสามารถควบคุมคุณภาพและต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถผลิตสินค้าคุณภาพดีในราคาที่ลูกค้าทุกคนจับต้องได้ ประเด็นที่สองก็คือการบริการที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าแบบไม่มีสะดุด โดยบริษัทมีบริการจัดส่งและบริการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายโดยทีมงานมืออาชีพ และยังมีบริการเรื่องบ้านอื่นๆแบบครบวงจร ทั้งเรื่องการตรวจรับบ้าน การทำความสะอาดโซฟาและที่นอน การล้างแอร์และฆ่าเชื้อโรค การขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ไปจนถึงการย้ายบ้าน เรื่องเหล่านี้ทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจและอยากมาซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่ Index Living Mall เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาต่างๆ หลังจากตัดสินใจซื้อแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่า Index Living Mall นั้นจะประสบความสำเร็จในตลาดแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังไม่หยุดพัฒนาเพื่อที่จะตอบสนองลูกค้าให้ได้มากที่สุด โดยค่ะได้มีการต่อยอดไปยังธุรกิจ Unique Customized Furniture ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อตอบโจทย์เรื่องของ Personalize ตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงการผลิตแบบ Automation ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะจาก Unique Customized Furniture ทำให้ลูกค้านั้นสามารถปรับเปลี่ยนขนาดและออกแบบเฟอร์นิเจอร์ได้ตามที่ต้องการและตามงบประมาณที่กำหนด ด้วยดีไซน์ที่หลากหลายรวมกันกว่าล้านรูปแบบ แถมมีดีไซเนอร์ส่วนตัวให้คำปรึกษาแบบตัวต่อตัว จึงตอบโจทย์ความต้องการและไลฟ์สไตล์ของลูกค้ายุคใหม่ที่ต้องการความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร โดยบริษัทนั้นนะคะก็ยังคงพัฒนาต่อไปแบบไม่หยุดยั้งค่ะ โดยการนำความต้องการของลูกค้ามาคิดวิเคราะห์อย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่จะให้ตอบโจทย์เทรนด์ของการ personalize นะคะให้ได้มากที่สุด โดยนำกลุ่มสินค้า personalized furniture นั้นนะคะมาให้ลูกค้าเลือกได้ ทั้งในเรื่องของดีไซน์ สไตล์ วัสดุ ขนาด แล้วก็ฟังก์ชันของการใช้งาน ซึ่งกลุ่มสินค้าเหล่านี้ก็จะมาเสริมทับแล้วก็ต่อยอดจากกลุ่มสินค้าหลักนั่นก็คือ Standard Furniture ซึ่งเป็นกลุ่มเฟอร์นิเจอร์แบบลอยตัวที่จำกัดรุ่นและสี แต่สะดวกสบายเพราะว่าสามารถเลือกช็อปได้ทันที เพื่อให้ลูกค้านั้นมาที่ Index Living Mall แล้วก็สามารถช็อปครบจบคุ้มได้ในที่เดียวค่ะ และนอกเหนือจากธุรกิจค้าปลีกสินค้าเฟอร์นิเจอร์ ของใช้ของตกแต่งบ้านและบริการเรื่องบ้านครบวงจรแล้ว บริษัทยังมีธุรกิจให้เช่าพื้นที่ในรูปแบบ Community Mall ภายใต้แบรนด์ The Walk และ Little Walk รวมถึงพื้นที่เช่าภายใน Index Living Mall เอง ซึ่งก็ประกอบไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร และแหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่บริษัทคัดสรรเข้ามา เพื่อตอบโจทย์ในทุกไลฟ์สไตล์ที่ลูกค้าต้องการ นับว่าเป็นการผสานจุดเด่นระหว่างธุรกิจร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะคะกับธุรกิจให้เช่าพื้นที่เพื่อให้ลูกค้านั้นเข้ามาใช้บริการมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มโอกาสในการขายรวมไปถึงอีกหนึ่งแหล่งรายได้ให้กับบริษัทนะคะในการสร้างความเติบโตแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับผลประกอบการ ปัจจุบันบริษัทมี community mall ภายใต้แบรนด์ The Walk จำนวน สาม แห่ง และ Little Walk จำนวน สอง แห่ง ซึ่ง Little Walk แห่งที่ สาม นั้นกำลังจะเปิดให้บริการในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ที่สำคัญนะคะ แผนการขยายสาขาในอนาคตของ Index Living Mall นั้นจะเป็นไปในรูปแบบของ Mixed Use ซึ่งก็จะมีทั้งพื้นที่การขายสินค้าและพื้นที่ให้เช่าควบคู่กันไปด้วย เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้นะคะ แล้วก็เพิ่มผลตอบแทนจากการขยายสาขาใหม่ๆนั่นเอง จะเห็นว่าแม้ว่าตลาดเฟอร์นิเจอร์นั้นนะคะ จะมีสินค้านำเข้าราคาถูกเข้ามาตีตลาดในบ้านเราเยอะขึ้น รวมไปถึงมีคู่แข่งนะคะ ผู้เล่นรายใหญ่จากต่างประเทศเข้ามาจับจองพื้นที่กันมากขึ้น แต่ด้วยความเข้มแข็งของแบรนด์สินค้า Index Living Mall ที่อยู่ในใจผู้บริโภคมาตลอด รวมถึงการเดินกลยุทธ์ด้วยการเป็นผู้ประกอบการที่ดำเนินงานครบวงจร ตั้งแต่ทีมพัฒนาสินค้าและโรงงานผลิตของตัวเอง ยังช่วยให้สามารถควบคุมคุณภาพและต้นทุนสินค้าได้อย่างเหมาะสม ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการพัฒนาและผลิตสินค้ารูปแบบใหม่ๆ รวมถึงการสร้างนวัตกรรมที่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนถึงช่องทางการจำหน่ายที่ครอบคลุมทั่วประเทศไทย ตลอดจนการบริการหลังการขายที่สร้างความประทับใจให้กับลูกค้า และการปรับตัวเพื่อแสวงหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดนี้ทำให้ Index Living Mall ในวันนี้สามารถครองความเป็นเบอร์หนึ่งในอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไทยมาอย่างยาวนานนั่นเอง
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย